บ่ายวันหนึ่ง มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น สัญญาณเตือนยาวหนึ่งครั้ง สั้นสามครั้ง ทางใต้สินะ ไวเวิร์นอีกแล้วงั้นเหรอ และยังมุ่งมาทางนี้อีก ดูจากความเร็วที่บินมาตรง ดูเหมือนจะไม่ได้มาอย่างสันติสินะ ถ้าอย่างนั้นละก็ ผมจะสอยมันลงมาเอง เอ๊ะ โดเรียมเหรอ มาช่วยงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะพลาดท่า ผมต้องช่วยเขา มีเจตนาที่จะฆ่างั้นเหรอ รอบนี้ทางเหนือ หลบได้งั้นเหรอ แต่ว่า มันจะเกิดความสับสนจากการพยายามหลบเลี่ยงการโจมตีของผม นี่เป็นโอกาสของผมละ เด เดี๋ยวก่อนครับ พวกเขาไม่ใช่ศัตรูนะครับ คนรับใช้ของโดเรียม กุจิเป็นคนมาหยุดพวกผมไว้ ภรรยา ภรรยาข้า กราฟาลูน และลูกสาว ลาสติมูน และผมก็ได้ทำความรู้จักกับทั้งสามคน ตามคำอธิบายของโดเรียม ตัวแรกที่บินมานั่นคือลูกของเขา ลาสติมูน ลัสตี้ เรียกว่าลัสตี้แล้วกัน และอีกตัวที่มาทีหลังคือภรรยาของเขา กราฟา แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งครับ เอาตรง ๆ นะ ผมรู้สึกผิดที่ปาหอกใส่ภรรยาโดเรียมนะ เราขอโทษเช่นกันที่ทำให้เข้าใจผิด ฉันก็ต้องขอโทษด้วยเช่นกันค่ะที่มาโดยที่ไม่ได้แจ้งอะไรเลย นั่นก็เพราะฉันอยากปกป้องสามีและลูกน่ะ คุณอาจจะหัวเราะในความโง่เขลาของดิฉันค่ะ เราก็ผิดด้วยกันทั้งสองฝ่าย ฉะนั้นช่างมันเถอะครับ ไม่อยากเป็นปัญหา ถ้าตามที่โดเรียมบอก ตั้งแต่ที่เขายืนยันว่าจะสร้างบ้านในหมู่บ้านไทจู ลูกสาวของเขาเลยคิดว่าเขานอกใจภรรยา ช่างน่าเสียดาย ของขวัญที่เขาเตรียมไว้ให้อัลเฟรดน่ะ ถูกมองว่าเป็นของขวัญให้คนที่เขานอกใจที่จะมาหา โดเรียมก็ปฏิเสธแต่ลูกสาวเขาไม่เชื่อและบินกลับไปเลย และเหมือนเธอวางแผนจะเผาหมู่บ้านทิ้ง อ่าฮะ งั้นตั้งว่าเธอเป็นบุคคลที่อันตรายไว้ก่อนละกัน ในใจผมอะนะ ฉันขอโทษ อันตราย เธอดูเสียใจจริง ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่เธอยังหัวรุนแรงไปหน่อย แต่ว่านะมีผลอะไรที่คุณภรรยาถึงกับบินมานี่พร้อมด้วยเจตนาที่จะฆ่าด้วยล่ะครับ มันคือความรักไงคะ ผมก็ตั้งให้ภรรยาเขาเป็นบุคคลที่อันตรายเช่นกัน เพราะเจตนาฆ่าของเธอทำให้พวกหมาป่าแมงมุม ไฮเอลฟ์ ลิซาร์ดแมน และยักษ์เมจดูหวาดกลัวกันไปหมด แม้ว่าไม่มีเหยื่อแต่พวกหมาป่าก็หดหางทุกครั้งที่เห็นภรรยาของโดเรียม โดเรียมเป็นมิตรเสมอผมมักจะลืมเรื่องนั้นไป มังกรนั้นเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งมาก ในทางกลับกัน อาจเป็นเพราะความแข็งแกร่งของคนเป็นแม่ ทำให้อัลเฟรดได้นอนหลับโดยไม่ต้องกังวลอะไร ผมมั่นใจว่าเขาต้องโตมาเป็นคนที่ดีแน่ๆ ลูกสาวเอ๋ย ข้าอยากให้เจ้าเชื่อใจในตัวข้ามากขึ้นกว่านี้หน่อยนะ แต่ไม่มีทางที่ข้าจะนอกใจหรอกน่า เพราะข้ามีกาฟาอยู่แล้ว และมันมีโอกาสน้อยถ้าข้านอกใจน่ะ ถ้านอกใจ ไม่กล้าแม้แต่จะคิดครับ ลูกสาวเอ๋ยจงฟังและจำนี่ไว้ พ่อของเจ้าไม่มีความกล้าที่จะนอกใจหรอก โอ๊ะ โอเค และข้าก็ไม่ได้บอกเจ้าตั้งหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่าเราไม่สามารถเทียบกับหมู่บ้านนี้ได้เลย เจ้าเข้าใจหรือไม่ ค่ะ คิดว่าการโจมตีมันจะผ่านบาเรียที่ท่านแม่สร้าง และตอนแรกมันก็เล็งมาที่หนูใช่ไหม ใช่แล้วแหละ นั่นมันอันตรายมากเลยนะ ข้าดีใจที่เจ้าไม่เป็นอะไร ท่านพ่อ ดีใจจังเลยทั้งสองคนดีกันแล้วสินะคะ แต่คุณยังไม่ได้ลืมฉันใช่ไหมคะ แน่นอนสิ อย่างที่คาดไว้เลยตอนตอนที่เห็นการโจมตีพุ่งเข้าที่เจ้าหัวใจข้านี่แทบหยุดเต้นเลย ต้องขอบคุณแมงมุมนั่น ฉันไม่คิดเลยว่าบาเรียเกราะ เครื่องป้องกันและการ์ดของฉันจะถูกเจาะทะลวงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวและฉันไม่ได้คิดที่จะหลบเลี่ยงเลย แมงมุมเหรอ เพื่อนเก่าน่ะค่ะ เขาดึงร่างกายของฉันไว้ก่อนที่จะถูกโจมตี มิฉะนั้นฉันคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ รัสตี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสร้างบ้านพิเศษนี้กับท่านพ่อ ลูกควรไปอาศัยที่นั่น ท่านแม่หมายความว่าไงคะ เราไม่สามารถเพิกเฉยต่อการต่อสู้นั้นได้ และแม่จะไม่บอกให้ลูกหยุดเขาไม่ให้ใช้สิ่งนั้น แต่เมื่อเขาจะใช้ล่ะก็ ทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่ชี้เป้ามาที่เผ่ามังกรอีก เอ๊ะ อืม คำตอบล่ะ ค่ะ ทำได้ค่ะ ขณะที่ผมไม่รู้เรื่อง เราก็มีผู้พักอาศัยเพิ่มหนึ่งคน ฉันจะทำให้ดีที่สุดค่ะ